สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ที่งาน ดี วัน จี พี ซึ่งเป็นสนามสุดท้ายของ Ebisu Circuit แล้วนะครับวันนี้ก็เป็นเอ่อได้รับเกียรติมากเลยเป็นตากล้องนะครับวันนี้เดี๋ยวพาไปดูกัน วันนี้ก็รถเยอะพอสมควรนะครับก็มีหลายคันเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นทางด้านหลังนะครับซึ่งส่วนโซนตรงนี้เนี่ยผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องไม่สามารถเข้าได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มีอะไรเดี๋ยวพาไปดูกันครับที่อยู่นี่นะครับเป็น VR สามแปดหก นะครับจากค่าย Do-luck Racing นะครับสังกัดโตโยไทยนะครับ ก็เป็นรถของ Fujino Hideyuki นะครับซึ่งเป็น รุ่นพี่ของคาวาตะมาซาโตะนะครับ เดี๋ยวจะดูกัน
รหัส แซด เอ็น หก นะครับ เครื่องยนต์ VR สามแปด ดี อัตราเร่งสูงสุดอยู่ที่เกิน หนึ่งพัน แรงม้า
ออกแบบทีมครับ Fujino Hideyuki จาก Do-luck Racing VR สามแปดหกนี่เป็นรถที่พี่ปอนต้อง นี่ก็เป็น VR สามแปดหก นะครับจากค่าย Do-luck Racing นะครับ ที่จริงคันนี้ต้องเป็นพี่ปอนขับนะครับแต่ว่ามาไม่ได้ก็เลยให้ Fujino Hideyuki ซังขับแทนนะครับ ก็สุดเหมือนกันอย่ามารอดูกันนะครับก็อยากให้ปอนมาเร็วๆเหมือนกันครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับเป็นด้านหน้าของสนาม Ebisu Circuit นะครับ ซึ่งก็เป็นทางด้านของร้านค้าแล้วก็อะไรต่างๆมากมายนะครับของ ทางด้านสปอนเซอร์ของทางด้าน ดี วัน จี พี นะครับ นี่ก็เป็นบูธของทางด้านอ่าโตโยไทยนะครับซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลักของโตโยไทย ของรายการนี้เลยนะครับโตโยไทย แล้วก็มีทางด้านของ ซูโนโกะนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องตอนนี้ออกแก๊กซังหรือว่าท่านผู้ชมกำลังเริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับเพราะว่ากำลังจะเริ่มการแข่งขันแล้ว เดี๋ยวติดตามกันเยอะมากที่น้อยดู สุดจริงๆครับนี้
เดี๋ยวต่อไป Fujino Hideyuki ซังจะเจอกับแมคุวะโคจิโร่ซังนะครับขับมิสาวะเจ็ดสิบ เอส เอ็กซ์ ซึ่งแมคุวะโคจิโร่ซังเนี่ยเป็น ดี วัน จี พี รุ่นใหม่นะครับน่าจับตามองเลยทีเดียว
จาก Do-luck Racing VR สามแปดหก
ก็ Fujino Hideyuki ซังนะครับเป็นเจ้าของอู่นะครับชื่อว่าอู่ WISTERIA ก็รับทำทุกอย่างกับรถยนต์นะครับแต่งรถแข่งรถซิ่งแล้วก็มีขายด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับจากช่องนี้ครับ ActArt Spot Media เดี๋ยวจะพาไปดูอู่ของ Fujino Hideyuki ซังครับ
ฟูจิโนะฮิเดยุกิซังกับฮาตานากะชิงโง สปิน
ฟูจิโนะฮิเดยุกิซังนะครับเจอกับนากามุระนาโอกิ ก็สำหรับท่านที่ชอบดูรถแข่งรถซิ่งนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ติดตามผมได้นะครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมไดจิสตรีทวีเวอร์นะครับผม ขอบคุณครับ